เฮ้อะป้าไม่ต้องมาโกหกเลย มีคนบ้าที่ไหนมาเหมาลูกชิ้นป้าหมดร้าน ป้าไม่อยากแถมให้ฉันแล้วก็บอกมาเถอะ ที่ตอนขายไม่ดีก็เอาใจลูกค้า แต่พอขายดีก็ไม่แคร์แล้วมั้ง หนูอุตส่าห์มาซื้อป้าแทบทุกวัน เสียความรู้สึกว่ะ
เฮ้ยตอง แกพูดกับป้าเขาเกินไปแล้วว่ะ
อ้าวหนูวันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
วันนี้ขายดีไหมคะป้า
ก็เหมือนเดิมแหละหนูเย็นเย็นนู่นน่ะลูกค้าถึงจะมา
อ๋อค่ะ แกกินอะไรไหมปุ้ย
อืม ไม่เอาอ่ะ ฉันเพิ่งกินข้าวมาอิ่มอยู่เลย
นี่ค่ะป้า
หืมกินเหมือนเดิมทุกวันเลยไม่ลองเปลี่ยนดูเหรอ
หนูว่าอันนี้อร่อยสุดแล้วค่ะป้า กินได้ทุกวันไม่เบื่อหรอกค่ะ
เอานี่ ป้าแถมให้อีกไม้นะ
อันนี้ค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ค่ะป้า
ไปก่อนนะคะ เออ แต่ป้าเขาอะใจดีนะ แถมให้แกด้วยอะ
อืม ป้าเขาก็แถมให้ฉันแบบนี้ทุกครั้งแหละ กินตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆ ซื้อแทบจะทุกวันเลยอะ
อืม แต่ลูกชิ้นไม้หนึ่งอะฉันว่ากำไรน้อยนะ ป้าเขาแถมแบบนี้ให้แกทุกครั้งอะเขามีน้ำใจมากเลยเนาะ
น้ำจงน้ำใจอะไรล่ะ ฉันเป็นลูกค้าประจำนะ เขาก็ต้องแถมให้ฉันแบบนี้อยู่แล้วป่ะ
ตองแกว่าตรงนี้ได้ปะ
อืม ได้นะ
ตอง
เอาฟ้าว่าไง
คือวันนี้ฉันมีธุระต้องไปด่วนน่ะ แต่ว่างานมันยังค้างอยู่เลยแก แกช่วยเคลียร์ที่เหลือให้ฉันหน่อยได้เปล่า รบกวนหน่อยนะ
อืม ได้สิ เดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้
งั้นฝากด้วยนะตอง ขอบใจมากนะ
ตอง แกจะไปรับทำไมเนี่ย งานแกก็เหลืออีกตั้งเยอะ
ไม่เป็นไรหรอกแก เรื่องแค่นี้เอง ทำงานกันเถอะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่เหรอคะ
หมดนี่เหรอ อืม แปดร้อยจ้ะ
หนูเอาหมดนี่นะคะป้า แต่ป้ายังไม่ต้องทอดนะ เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ไว้ก่อน
จ้า ว่าแต่หนูจะซื้อไปทำอะไรเยอะขนาดนี้
หนูจะเอาไปเลี้ยงทีมงานที่ออฟฟิศนะคะ
อ๋อจ้า เออหนู ป้าขอเหลือไว้ห้าไม้นะ พอดีมีลูกค้าประจำมาซื้อทุกวันนะคะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเย็นๆหนูมาเอานะคะ
ป้าคะ
อ้าวมาพอดีเลย ป้ากำลังจะแยกลูกชิ้นให้เนี่ย
งั้นเอาเหมือนเดิมนะคะป้า
จ้า นี่จ้าได้แล้วจ้าหนู
งั้นหนูไปก่อนนะคะป้า
จ้า
ทำไมวันนี้ไม่แถมให้อ่ะ ป้า
อ้าวว่าไงหนู
ทำไมวันนี้ป้าให้หนูแค่ห้าไม้อ่ะ
อ๋อ วันนี้ลูกชิ้นมันเหลือแค่นี้อะจ้า
นี่ป้าเห็นว่าฉันเป็นคนตาบอดหรือไง ก็เห็นอยู่ว่าลูกชิ้นมันยังมีเต็มตู้เลยเนี่ย
มีอะไรกันอะตอง
หนูก็มาซื้อเกือบทุกวันนะป้า ทำไมป้าไม่แถมให้หนูเหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะหนู ลูกชิ้นที่เหลือมีคนเหมาไปแล้ว เขายังไม่ได้มาเอา
เฮ้อะป้าไม่ต้องมาโกหกเลย มีคนบ้าที่ไหนมาเหมาลูกชิ้นป้าหมดร้าน ป้าไม่อยากแถมให้ฉันแล้วก็บอกมาเถอะ ที่ตอนขายไม่ดีก็เอาใจลูกค้า แต่พอขายดีก็ไม่แคร์แล้วมั้ง หนูอุตส่าห์มาซื้อป้าแทบทุกวัน เสียความรู้สึกว่ะ
เฮ้ยตอง แกพูดกับป้าเขาเกินไปแล้วว่ะ
ต่อไปนี้ฉันจะไม่มาซื้อร้านนี้แหละ ไปกินร้านอื่นก็ได้
หนูขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะป้า
ไอ้ยอดตรงนี้มันแก้ยังไงเนี่ย ทำมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว ยังไม่ตรงสักที
ตอง
ว่าไงฟ้า
คือ พอดีฉันมีเรื่องจะมารบกวนแกอะ
เรื่องอะไรหรอ
แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมสักสามพันไหม พอดีฉันเดือดร้อนนิดหน่อยอะถ้าเงินเดือนออกเดี๋ยวรีบคืนให้นะ
ตอนนี้ฉันไม่มีเลยอะแก เงินที่เหลือก็เอาไว้จ่ายค่าบ้าน
งั้น แกเอาเงินนั่นมาให้ฉันยืมก่อนสิ เดี๋ยวฉันจะรีบหาคืนให้นะ
ขอโทษนะฟ้า ฉันต้องเก็บไว้จ่ายค่าบ้านจริงๆอะ
โอเค งั้นไม่เป็นไร
ฟ้า คือฉันแก้ยอดตรงนี้ไม่จบสักทีอะแกมาช่วยดูให้ฉันหน่อยได้เปล่า
ที่ฉันเดือดร้อนแกก็ไม่ช่วยนี่ แต่แกมาขอให้ฉันช่วยเนี่ยนะ
แต่ที่ผ่านมาฉันก็ช่วยแกมาตลอดนะ ไม่ว่าแกจะขอช่วยอะไร ฉันก็ไม่เคยจะปฏิเสธ แต่นี่ฉันต้องจ่ายค่าบ้านจริงๆอะ
อืม แกก็หาวิธีเอาเองแล้วกัน
อะไรวะ ทำไมมันพูดแบบนี้กับฉันวะ ฉันช่วยมันไม่ได้แค่ครั้งเดียว มันเอามาเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้เลยเหรอ
ช่างมันเถอะตอง เดี๋ยวฉันเสร็จงานแล้วฉันช่วยดูนะ
ฉันไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าฟ้ามันจะเป็นคนแบบนี้
ฉันว่าครั้งนี้อ่ะแกควรจะเข้าใจได้นะ ว่าคนเราอ่ะพอได้อะไรทุกๆวันแทนที่จะมองว่ามันเป็นน้ำใจกลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองควรจะได้รับไปซะงั้น ฉันน่ะก็อยากให้แกนึกถึงคำพูดวันที่แกว่าป้าขายลูกชิ้นคนนั้นนะแกไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย เหมือนที่ฟ้าอะมันทำกับแกเมื่อกี้อะแหละ ที่เขาแถมให้แกทุกวันมันเป็นน้ำใจไม่ใช่หน้าที่ของแม่ค้าหรอก ถ้าเป็นไปได้นะฉันก็อยากให้แกไปขอโทษป้าเขาอะ
อืม ฉันเข้าใจแล้ว ฉันนี่มันแย่จริงๆเลยอะ ป้าคะ หนูขอโทษนะคะ
คนเราไม่ควรลืมน้ำใจที่ได้รับจากผู้อื่น ถ้าหากมีสักครั้งที่ใครสักคนไม่สามารถช่วยเหลือ หรือให้อะไรเราได้ นั่นไม่ได้หมายความว่า น้ำใจที่เขาเคยมีให้จะไม่มีค่าอีกต่อไป เพราะน้ำใจนั้นคือสิ่งที่แสดงออกมาจากใจ และมีคุณค่า ให้เราเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันเสมอ